เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ กลับมาเจอกับแฟนช่องแฟนเพจทุกครั้งเมื่อมีประเด็นสำคัญนะครับ หรือว่าเอ่อเรื่องหลักๆด่วนๆที่เราต้องมาจี้ประเด็นกันในเรื่องเดียวไปเลยนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ของเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ เราจะไปทำความเข้าใจร่วมกันว่า เราอยู่ในจุดไหน เราอยู่ใน ขั้นตอนไหนของการ Take Over Manchester United นะครับ ก็ไปกันเร็วๆเลยนะครับ ทุกคนคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ขั้นตอนของการ Take Over เนี่ย มันจะเริ่มจากขั้นตอนแรกสุดก่อน ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ก็คือทั้งเซอร์จิม แรดคลิฟนะครับ แล้วก็ชีคเอซิมินมัดอัลธานีนะครับ ก็แถลงนะครับผ่านสื่อนะครับว่า พวกเขาต้องการที่จะมา Take Over สโมสร จุดประสงค์เป็นอย่างไรนะครับ แผนงานเป็นอย่างไร ต้องการจะทำอะไรบ้างนะครับ เมื่อแนะนำตัวเสร็จแล้วนะครับ จากขั้นตอนแรกนะฮะ ก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สอง ก็คือ มาพูดคุยนะครับกับกลุ่มเรนกรุ๊ปแล้วก็ตระกูลเกลเซอร์เพื่อเสนอแผนงานที่อังกฤษนะครับเซอร์จิมมาเองครับ มีภาพเขาอยู่ที่สนามโอลด์ทราฟอร์ดนะครับชัดเจน แต่ว่าทางชีคแกซิมนะครับจากกาตาร์เนี่ยส่งตัวแทนมาทีมงานของเขามา มาเจรจากับเรนกรุ๊ปแล้วก็เกลเซอร์นะครับที่แมนเชสเตอร์นี่แหละ ฉะนั้น สองขั้นตอนจบไป ขั้นตอนที่สามก็คือการยื่นข้อเสนอ มันจะมีรอบในการยื่นใช่ไหมครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ที่มันตกลงกันไม่ได้แล้วครับ สามพัน น้อยไป สี่พัน น้อยไปอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ต้องมาอธิบายต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะต้องมี ขั้นตอนที่สี่ นะครับ เดิมเนี่ยขั้นตอนที่สี่เรียกว่า prefer bidder นะครับ หรือว่าขั้นตอนที่มันจะต้องมีกลุ่มทุนเดียวครับที่เกลเซอร์เลือกเฉยๆ สมมติว่า พอใจกับราคาตรงนี้แล้วนะครับ เกลเซอร์ก็จะเลือกมาเพื่อที่จะโอเคมาคุยรายละเอียดเชิงลึกกันต่อนะครับ ทำทุกอย่างเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเพื่อที่จะมารับสโมสรต่อจากเกลเซอร์ นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ กลุ่มอื่นไม่เกี่ยวแล้ว แต่ว่าทีนี้เนี่ย หลังจากที่การเจรจา ต่อรองนะครับ เรื่องราคาเนี่ยนะครับ มันกินเวลานานมาก นะครับ ห้าเดือน หกเดือนที่ผ่านมา บวกกับ ไอ้ช่วงเวลาที่กำลังคุยกันเนี่ยนะครับ ต่อรองกันเนี่ยนะครับ ทางฝ้าของเซอร์จิมแล้วก็ชีคแอซิม ส่งรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ พูดคุย detail เชิงลึกกับเกลเซอร์ไปเยอะมากแล้วนะครับ ด้วยความที่เวลามันผ่านมานานเกินไป สุดท้ายเกลเซอร์กับเรนกรุ๊ป เขาก็เลย ตัด ไอ้ขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนของ prefer bidder ทิ้ง ไม่ต้องมีกลุ่มทุนไหนมานั่งคุยกับเขาเป็นพิเศษแล้ว นะครับสิ่งที่เกลเซอร์กับเรนกรุ๊ปบอกก็คือโอเคงั้น ทั้งสองกลุ่มนะครับกลุ่มของชีคกลุ่มของจิม คุณเตรียมตัวให้พร้อมทุกอย่างเลย คุณเดินหน้าไปเลย เสมือนว่าคุณกำลังจะได้สโมสรนะครับเดินหน้าทุกอย่างคุณให้เต็มที่ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเรียบร้อยนะครับและถ้าสมมติว่าผมจะเลือกเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นแหละ ผมจะเลือกนะครับแล้วพอเลือกแล้ว คุณก็ ใกล้ที่จะ complete แล้วครับก็คือสมมติว่าได้แล้วคือผู้ชนะแล้วมันก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการของตระกูลเกลเซอร์นะครับแล้วก็กลุ่มเรนกรุ๊ป นี่คือขั้นตอนที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม จากที่ ไอ้ขั้นตอนที่สี่เนี่ยนะครับเกลเซอร์จะเลือกกลุ่มเดียว แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดค่อยๆสร้าง ใหม่ไปด้วยกัน แต่กลายเป็นว่า เกลเซอร์บอกไม่เอาละ คุณสร้างไปทั้งคู่นั่นแหละนะครับเปรียบเสมือนก็คือว่า เหมือนเกลเซอร์ให้ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับสร้างบ้าน ของตัวเอง ให้มันเสร็จทั้งคู่นะครับแล้วสุดท้ายเกลเซอร์ก็จะเลือกบ้านที่สวยที่สุดนั่นแหละแต่ทั้งคู่ต้องสร้างจนเสร็จนะ นี่คือ ขั้นตอนที่มันเปลี่ยนไปนะครับในช่วงท้ายของตระกูลเกลเซอร์นะครับกับการเลือก คนที่เขาจะขายทีมให้ครับซึ่งทีนี้ครับมันก็จะมีข่าวจากช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาสองประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือประเด็นที่มีเอกสาร เปิดเผยออกมานะครับว่าชีคซิมมีการตั้งบริษัท นะครับชื่อว่า ไนน์ทู ยู เค Holding Limited ก็คือบริษัทจำกัดของกลุ่ม ไนน์ทู ของเขานะครับ ตั้งมาเพื่อที่จะเตรียม ใช้ในการบริหารสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละ นะฮะ จะถามว่าไอ้การตั้งบริษัทนี้เนี่ย มันแปลว่าเฮ้ย ชีคชนะแน่นอนก็เลยต้องตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาหรือเปล่า ครับจริงๆไม่ใช่มันก็จะเป็นสิ่งที่ ผมคุยกับแฟนช่องแฟนเพจไปเมื่อกี้ก็คือเขาตั้งบริษัทเพื่อ เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วก็รอให้เกลเซอร์เลือก นะครับ ซึ่งจากผู้สื่อข่าวเอเมนเจคอบส์นะครับ ซี บี เอส Sport นะครับ ที่มีการ รายงานเข้ามาเนี่ย ทางฝ้าของเซอร์จิมก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างเหมือนกัน เพื่อรอให้เกลเซอร์เลือกฉะนั้นไอการตั้งบริษัทของชิกาซิมจากกาตาร์เนี่ยก็เป็นแค่หนึ่งในการเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็ต้องรอให้เกลเซอร์ มาเลือกเขาอยู่ดี ซึ่ง ชิคณเวลานี้นะครับของวันที่อัดคลิปเนี่ยนะฮะเช้าวันที่สิบหก มิถุนายนเนี่ย ชิคอาจจะไม่ถูกเลือกก็ได้แม้ว่าจะตั้งบริษัทแล้วก็ตามนะ นี่คือขั้นตอนของเกลเซอร์เขา แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือมันมีข่าวจากรอยเตอร์ใช่ไหมครับ ที่ เขาบอกว่า ชีคยาซิมเนี่ยนะครับได้มีการ เจรจาต่อรองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอเป็นกลุ่มทุน ที่ได้พูดคุยพิเศษกลุ่มเดียว หรือว่ากลุ่มทุน exclusivity นะครับทางรอยเตอร์เขาใช้ศัพท์คำนี้ นะฮะคำว่า exclusivity ไม่ได้หมายความว่า ชีคจะชนะแล้วถ้าได้ exclusivity นะครับมันหมายความว่าเขาขอไปคุยรายละเอียดกับเกลเซอร์แค่กลุ่มเดียวเท่านั้น ต่อรองแค่กลุ่มเดียว ตัดจิมออกไป แต่จริงๆแล้วหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวสายอังกฤษนำโดยไซมอนสโตนครับจาก บี บี ซี นะครับก็ออกมาบอกว่า ไม่มีนะไอการคุยพิเศษเนี่ยสุดท้ายนะครับก็เข้า กลับไปสู่ step เดิมครับ ก็คือ ทั้งชีคทั้งจิมก็ต้องมาเตรียมพร้อม สร้างบ้านของตัวเองให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็รอเกลเซอร์เลือกครับ แค่นั้นเองครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใน step นี้ครับอยู่ใน step ที่ ชีคยาซิมนะครับ สร้าง บ้านของตัวเองคือเตรียมพร้อมทุกอย่างของตัวเองใกล้จะเสร็จแล้ว เซอร์จิมก็ต้องทำแบบนั้นแต่เราไม่รู้ว่าเซอร์จิมทำไปถึงขนาดไหน นะครับ จุดที่มันยังค้างคาอยู่ก็คือ เกลเซอร์ไม่เลือกสักทีครับ ถ้าเลือกเมื่อไหร่ มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่สี่นะครับคือขั้นตอนของการที่ ทุกคนเตรียมตัวทั้งสองฝ่ายเตรียมตัวให้เกลเซอร์เลือกนะฮะ ขั้นตอนที่สี่ถ้าเกลเซอร์เลือกแล้วโอเคเราได้ winner นะครับ เราได้ผู้ชนะแต่ผู้ชนะก็ยังไม่จบครับเพราะว่าพอชนะแล้ว คุณยังไม่ได้มานั่งทำงานที่สโมสรนะครับ ทางแมตต์ลอตันครับผู้สื่อข่าวจาก Times เขาก็บอกว่า กว่าที่เจ้าของคนใหม่จะได้มานั่งทำงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ที่สโมสรเนี่ยอาจจะกินเวลา สองถึงสาม เดือน สองถึงสาม เดือนนี้มาจากอะไรครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเกลเซอร์นะครับเพราะว่าโอเคเกลเซอร์เลือกผู้ชนะไปแล้ว complete โอนหุ้นในทุกอย่างเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปมันคือการตรวจสอบ จากพรีเมียร์ลีก ตรวจสอบจากองค์กร ต่างๆทั่วยุโรป เส้นทางทางการเงินที่มาของการเงิน นะครับตัวตน ที่ชัดเจนของ เจ้าของสโมสรคนใหม่ใช้คำว่าว่าที่สิว่าที่เจ้าของสโมสรคนใหม่ว่าเฮ้ยคุณเป็นใคร นะครับ มาได้อย่างไร คุณทับซ้อนกับที่ไหนหรือเปล่านะฮะซึ่งมันก็มี การแสดงความเป็นห่วงนะครับจากนักวิเคราะห์หลายคนว่า ถ้าสมมุติว่าชีคยาซิมได้นะครับ แล้วมันเคยมีข่าวจำได้ไหมฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่านาเซอร์อัลเคไลฟีนะครับ เคยได้รับการติดต่อจากตระกูลเกลเซอร์ว่าเฮ้ยเกลเซอร์ขอให้อัลเคไลฟี่ไปช่วย พูดให้ชีคยาซิมเพิ่มข้อเสนอนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ข่าวมันก็ออกมาว่าโอเคอัลเคไลฟี่ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวแล้วก็ถอยฉากออกไป คือถ้าสมมุติว่า มันเกิดการตรวจสอบแล้วพบว่าเฮ้ยอัลเคไลฟี่กับชีคยาซิมติดต่อกันนะครับ มันก็อาจจะทำให้มันซับซ้อนมากขึ้นเพราะสุดท้ายฝ่ายที่ตรวจสอบเขาก็จะมานั่งไล่ดูว่า เฮ้ยสองคนนี้เกี่ยวกันยังไง แล้วเส้นทางทางการเงินมันเกี่ยวกันไหมอะไรแบบนี้นะครับ ฉะนั้นก็ขอให้มันไม่เกิดขึ้นแล้วกัน ผมจะสรุปง่ายๆว่าสมมุติว่ามี winner แล้วก็คือสื่อรายงานนะครับว่าเกลเซอร์เลือกคนนี้เป็นผู้ชนะนะครับแต่มันก็ต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนอย่างต่ำ ในการตรวจสอบทุกอย่างและเมื่อการตรวจสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เจ้าของสโมสรคนใหม่อย่างเป็นทางการฉะนั้นอย่าตกใจครับที่บอกว่าเฮ้ยเจ้าของใหม่จะมาทำงาน หลังจากตลาดซื้อขายหรือว่าอาจจะเปิดซีซั่นไปแล้วเพิ่งได้เจ้าของใหม่มานั่งทำงานอย่างเป็นทางการเพราะสุดท้ายเนี่ยมันจะเสียเวลาในการไปรอตรวจสอบนี่แหละครับเพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเกลเซอร์เลือก ผู้ชนะ winner นะครับไปตั้งแต่เดือนมีนานะครับหรือว่าเมษาเนี่ยสมมติกินเวลาไปสองเดือนนะครับ เจ้าของใหม่ก็จะมานั่งทำงานประมาณมิถุนากรกฎา ก็เป็นไปตาม step แต่พอเกลเซอร์เนี่ยจนถึงตอนนี้มิถุนาแล้วนะครับ เกลเซอร์ยังไม่เลือกสักทีจากมิถุนา นะครับสมมุติว่าได้ผู้ชนะ winner ภายในเดือนนี้ด้วยนะครับคุณบวกสองเดือนสามเดือนไปมันก็นั่นแหละครับมันก็สิงหามันก็กันยา เท่านั้นเองครับนี่คือ process นะครับทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มัน ควรจะ เรียบง่ายกว่านี้ครับแต่มันซับซ้อนครับ ซับซ้อนด้วยเหตุผลเดียวคือเกลเซอร์ ไม่เลือกสักทีนะครับแต่ทีเนี้ย สุดท้ายนะครับเพื่อให้ทุกท่านไม่ต้องกังวลกัน นะครับถามว่ากาตาร์มีโอกาสได้ไหมนะครับ ผมก็ยืนยัน ว่ามีครับ สิ่งที่กาตาร์ทำนะครับโรมาโน่บอกเองว่าโหกาตาร์ push มุ่งมั่นมากกับการที่จะทำให้ดีลนี้มันสำเร็จให้ได้ฉะนั้นกาตาร์มีโอกาสครับ แต่แค่ณตอนนี้ณเวลาที่ ผมอัดคลิปนี้นะครับเช้าวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ สุดท้ายก็ต้องรอเกลเซอร์เลือกสุดท้ายก็มารอดูกันแล้วกันครับว่าบทสรุปเอาแค่บทสรุป winner ก่อนนะ หรือผู้ชนะก่อนนะครับว่าใครจะได้ไประหว่างชีคยาซิมบินอามัดอัลธานีหรือว่าเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับทั้งหมดคือเรื่องนี้ต้องคุยครับประจำ อี พี นี้นะครับเรื่องนี้ต้องคุยรายการจะมาไม่ได้ ทุกวันนะครับ และจะมาทุกครั้งเมื่อมีข่าวสำคัญประเด็นสำคัญที่มันต้องมาเจาะแบบนี้คุยกันประเด็นเดียวแบบนี้และเป็นคลิปนะครับยังไงก็ฝากรายการเรื่องนี้ต้องคุยด้วยนะครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับขอบคุณมากครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับที่ทุกท่านอยากจะแสดงความเห็นไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับอยากจะนำเสนออะไรเพิ่มเติมก็ยินดีครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ